หรือเป็นเชื้อชาติทายาทกระเป๋าทอง อย่าเป็นตะเคไหว้เว่ปามน้องพากาโมทองเขาดอดอดอ เอเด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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับว่าไปนู้นครับ
ยูทูบเบอร์ที่ดังเนี่ยของคนโลกเนี่ย
<laughs> เคยดูเหรอฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดู
ช่องโดโด้พาเที่ยวใช่ไหม
แรกเลยแรกเลย กับ
โอ้ มาถึงพิจิตรก็ยังเจอ FC สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว เรายังอยู่ที่พิจิตรครับ เราออกจากที่พักอันแสนประทับใจของเราที่มินิมอลโฮเทล เราใช้เส้นทาง จากพิจิตรมาที่บางมูลนากแล้วตอนนี้ก็กำลังเลี้ยว เข้าไปกราบ
ไหว้
หลวงพ่อที่วัดบางคลานนะฮะ เป็นครับพี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณตาสวัสดีครับ ซึ่งที่จริงเมื่อกี้เนี้ยเราได้แวะ ที่วัด ท่าหลวง บวงสรวงพ่อเพชร ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่า ไม่ได้ เปิดกล้องเพราะว่า เคยถ่ายทำแล้วก็เคยทำคลิป ในคราวที่มากับคุณตู่คุณยุ้ยไปครั้งหนึ่งแล้ว
เชฟโด
แต่ว่าที่วัดบางคลานนี่ เรายัง ไม่เคยมากราบหลวงพ่อ ก็เลยใช้โอกาสนี้ฮะ ใช้เส้นทางลัดเลาะเข้ามายังไม่ได้ไปทางด้านถนนใหญ่ ไม่แน่ใจว่าวัดบางคลานนี่อยู่ ชุมแสงแล้วหรือยังนะหรือว่าอยู่ ในเขตบางมูลนากพิจิตร เดี๋ยวเราใกล้ๆจะถึงนะครับอีกไม่ถึง3 กิโล มาถึงแล้วครับ กราบพระกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปหาข้าว กลางวันรับประทานกัน
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
วัดบางคลานต้องข้ามสะพานอันนี้ไม่รู้แม่น้ำอะไรนะ ตรงนู้น เห็นมีป้ายว่าเป็นตลาดแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะมีเป็นตลาดน้ำตลาดชุมชน
ชุมชน
มีลักษณะน่าสนใจถ้ามีตลาดน่าเดินมากเลยบรรยากาศ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
หาที่จอดกัน วัดค่อนข้างเงียบๆสงบสงบเนาะคุณไม่เหมือนวัดท่าหลวงวัดท่าหลวงจะ พลุกพล่านมีพุทธศาสนิกชนเข้าไป กราบไหว้ขอพรเยอะ
ไหว้ขอพร
ทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
จะถามดูว่าแม่น้ำเขาเขียนแม่น้ำอะไรก็ป้ายหักแล้ว ป้ายก็หักไปแล้วจะถามเขาดีกว่าแม่น้ำอะไรฮะ บอกว่าหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่หลวงพ่อเพชร
แต่ว่า เรามากราบหลวงพ่อเงินนะฮะวัดบางคลาน ชั้นล่างก็มี เดินวนไปตรง ป้ายนำทางก่อน แม่น้ำพิจิตรนะฮะเขาเขียนป้ายที่เห็นแม่น้ำที่เราข้ามมาเมื่อสักครู่ก็คือ แม่น้ำพิจิตร วิหารหลวงพ่อเงินตรงไปคุณ วิหารหลวงพ่อเงินตรงไป เขามีตลาดอยู่ตรงนี้ คนอ่านคอมเมนต์เมื่อเช้ายังคลิปที่เรา ไปเดินตลาดอะไรนะ
ตลาด
ตลาดวัด
วัดไอ้ อะไรโขงอะไรนะ
ตลาด
ที่ราชบุรีนะคะ
ราชบุรี
ไม่ใช่ตลาดชุมชน
ตลาดชุมชน
ที่คุณไปดูผ้าราคา 18,000 อ่ะ
สวยมาก 18,000
FC บอกว่า น่าจะซื้อ
ใช่
เอาใจครูตั๊ก เดี๋ยวจะส่งสติกเกอร์ไป เดี๋ยวส่งสติกเกอร์ทำท่านี้ไปอ่ะคุณดู เดี๋ยวส่งสติกเกอร์ทำท่านี้ไป
เที่ยวทั่วไทย เที่ยวทั่วไทย ทั่ว
ไปครับ เราจะขึ้นไปกราบหลวงพ่อเงินนะ ใครมาก็อย่ามาเกิน 17 นาฬิกานะครับวิหารปิด เป็นไง ครูตั๊กบอกสวยมากเลยด้านใน เข้ามากราบ ทำบุญ กราบหลวงพ่อเงินกันนะครับ อาโด อาโดท่องนะโมสามจบ อาโดนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทา
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทารานิ
ปัจจุปัตอัมหากัง
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะสา
สุขายะ
ธุ มาประเคนท่านเลยนะ
โรคมา
มาประเคนท่านหลวงพี่เลยลูก
ตรวจน้ำดีนะ
โอเคโอเค
ยูโรไม่มามันยูโรขึ้นมาก่อนโอเคครับ
ครับ
คุณถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ
ยูโรขยับมาลูก
ก็เสียง
โอเคค่ะจะได้บุญเยอะๆคุณถ่ายรูปให้หน่อย
เยอะ
จับจับจับลูกจับนั่นแหละโอเค
จับยูโรจับ
มาประเคนให้หลวงพี่เนาะ
อ๋อ
กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
28
อ๋อ
ยูโร
ไม่ธรรมดานะพี่โยมมันเพื่อนพระนะโยม
บอกหลวงพี่ได้ว่าอายุเท่าไหร่ถ่ายรูปให้สวย
โยมเกินให้พระด้วยอันนี้นะครับ
พูดหน่อย
ถ่ายรูปให้คุณ
กลับบ้าน
ไปกลับบ้าน
อืม
ร้อนนะ
ร้อนเหรอ
ค่ะ
ครับ
ครับไปเอาที่กวดน้ำคุณโยม
บ้านครับ
ค่ะ
ตังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิปิตังปฏิตังตุมหังคิปเมสมิจตุสัพเพปุรปสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโตติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวาวะตลายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัฒนาสีลีสเนจังวุธาปจายโนตัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
เอ
พระลัง
ทาง
โยกับพระอรหันต์สัมมาสัม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
วา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
เทมิ
นะโม
โนลาธโม
ธัมมังนะ
โมสามิวา
สุปฏิปันโนระโยม
สุปฏิปัน
สุปฏิปันโน
สุปฏิปัน
ปาโนปะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆัง
นามามิ
สาธุขอหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะโยมนะคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองไปไหนขอให้มีแต่โชคและลาภไม่เจ็บไม่จนอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยนะคุณโยมนะเอากลับไปถูกหวยวันที่หนึ่งนะ วันถ่ายที่
ค่าน้ำค่าไฟ
จะทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
อะไรนะ
จะทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อเอาน้ำเนี่ยหลวงพี่เอาน้ำให้กินได้เลย
ค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณครับ ถ่ายรูป เอาพนมมือ
หนึ่งสองสาม
มา
โอเค ใน วัดบางคลานมีตลาด
โอ้สะอาดสะอ้านวัดใหญ่มากเลยเงียบสงบ
ชุมชนเนาะ มีตลาดแล้ว มีอาคารไม้
อาคารไม้เก่าของหลวงพ่อมัน
มีเรือนไม้ น่าจะเป็นศาลาการประเรียนเก่า
ของหลวงพ่อ
เนาะลักษณะเหมือนศาลาการประเรียนเป็นไม้ แล้วก็มี ตลาดชุมชน เล็กๆฮะ ดูซิมีอะไรทานบ้าง ครูตักปลาอะไรเนี่ย
ซื้อปลานี่ไปฝากป้าเย็นหน่อย
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอ่ะตรงนี้
ปลาอะไรคะเนี่ยปลาย่าง
ปลาย่างอ๋อปลาช่อนปลาช่อนย่าง
ขายยังไงคะ
ลมควันใช่ไหม
ขายยังไงคะไปทำต้มโคล้ง ถ้า
ต้มโค้ง ตัวหนึ่งได้กี่ขีด
ไปต้มโคล้งอีก
ใช่ต้มโค้ง
หนูใส่ถุงเลยป้าค่ะ
ใส่ถุงช่างเลยเอากี่ตัว
อันนี้ของเรา
น่าทาน
อันนี้ของเรา ฝากไปเย็นหนึ่งตัวนะ
ตัวหนึ่งก็พอไม่ค่อยมีเวลาทำ สองตัว
ให้พอ30 ให้พอ30เลยเนาะ
ตัวเล็ก
เอาแค่นี้ค่ะหนูเอาแค่นี้พอค่ะแค่30คิดตามเนี่ยค่ะเพราะว่า ไอ้ต้มโค้งปลา ช่อนนะคะ
ๆเดินดูฝั่งนี้
เมตตา
นี่อะไรมันหรืออะไร อันใหญ่ใหญ่ นี่คือ
มันสีม่วงจ้ะ
หมอใหญ่จังเลย มันสีม่วงเหรอฮะ
จ้ะ ไปบวชไปต้มได้
อ๋อ เอาไปบวชไปต้มได้ มะนาวเนอะมะนาวลูกใหญ่เก็บ
เป็นพิจิตรจ้ะ
อ๋อ มีมะพร้าวมีพริกจากสวน
10 บาท
อืม
อะไรนะ10 บาทอร่อย
กลิ่นอะไรหอม
เอาเล็บมือนางหวีนึงค่ะ
เดือน
หลังจากนั้น มันเป็นตรงวันพุธ
ท่านมาแล้วครับ
แล้ววัน วันอาทิตย์ตรงวัน
หลวงพ่อ
ขนาด20 30ถ้าผักบุ้งนะ
คนไหลค่า
ลวกกินกันได้
นะ
ขายยังไงคะ
ไปนะ
ไอแอลไปไหนวะ
นะ
ร้านจานเท่าไหร่เนี่ย
ทะเล
5 บาทกับ5
ใจแม่
สองกรัม ผัดน้ำมัน
การเรียนรู้
โอนได้ไหมคะ ได้ค่ะ โอนได้คุณ ฉันโอนเอง กำละ5 บาท กับเพื่อน
ใช้เด่น
ล้างวัดล้างโบสถ์
เด่นคิเต้
ช่วยอุดหนุนชาวบ้านเนาะ
โดครับ
ครับหนึ่งน้ำ
ทีนี้
ทะเลใจ ทะเล
อ่ะ
ใจ
โดวางไว้
เอาวางไว้
ล็อกวางนี้ก่อนนะ
เอาวางไว้
เพราะว่าหนูจะขึ้นรถ
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพค่ะถุงใหญ่ๆขนมเหมาได้
เดี๋ยวไปฝาก
50 บาท
อุดหนุนชุมชนเนาะไปฝาก
ข้างบ้าน
ข้างบ้าน
แล้วขนมมันนั้นล่ะคะ ขนมไม่เกียบดูก่อนขนมเขาเรียกขนมอะไรนะคะ
ถุงละ10 บาทมั้ง
ถุงละ10 บาทนะคะ ค่ะได้ค่ะ
เอาแตน10 บาทใช่ไหมนาน
อืม
10 บาทค่ะ
ค่ะได้หนูเหมา เอาไปฝากเพื่อนครูที่โรงเรียน
กรอบดีเนี่ย
ค่ะกรอบดี
อ๋อไม่น่าว่าหอมอะไรเมื่อกี้แม่ค้าเขาผัดอยู่ข้างหลังเนี่ย
นะ
<laughs> ว่าเดินมาเอ๊ะมีแต่ผักผลไม้เอ๊ะหอมอะไร
แล้ว
เออ
ผัดแกงปลากระป๋อง
เออ เอ๊ะ
นี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยของคนทั่วโลกเนี่ย
<laughs> เคยดูเหรอฮะ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
เคยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูสวัสดีสวัสดีดู
ดู ช่องโดโด้พาเที่ยวใช่ไหม
ช่องตั้งแต่รู้จักแรกเลยรู้แรกเลย
<laughs>
กับลูกชายของคน
โอ้ มาถึงพิจิตรก็ยังเจอ FC
นี่ผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินบางคลาน
ครับเพิ่งไปกราบท่านมา
ศรัทธา จะมาทำ
เดี๋ยวเขาถูกหวยเขาจะได้มา
แต่ตั้งใจจะมาทำบุญ
อืม
ทำให้
ฮะ
ใช่ มาครั้งแรกเหมือนกันนะมาไปกราบแต่หลวงพ่อเพชร
โอ้
ผ่านไปหลวงพ่อเพชรตอนนี้ไปพักแล้วคนที่นู่นบอกว่ามาวัดบางคลานด้วยมาด้วย
นะครับ บอกว่าประชาสัมพันธ์ด้วยว่า
ฮะเชิญเลยครับ
วัดบางคลานเข้าสู่ สภาวะปกติแล้วครับ
อ่า
นะฮะ อยากให้หลายๆท่านหลายๆคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินบางคลานนะผมเองก็ศรัทธาเป็นตั้งแต่แรกเลยนะฮะผมเองเนี่ยนะก็อยากให้
อ่า ครับ เชิญชวนเลย
วัด บางคลานตอนนี้นะฮะ ทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรใดๆเลยนะครับมาสามารถกราบ
อ่า
นมัสการได้ปกติเลย
ใช่ครับ
นะ
ผมเข้ามาก็รู้สึกร่มเย็น
โอ้ครับผม
สบายใจเลยครับเมื่อกี้ขึ้นไปทำบุญมา
ครับผม นะฮะใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับศรัทธา
ครับ
ยินดีเลยที่นี่
ก็กลับเป็นลูกศิษย์เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับโอ้ท่าน พระที่ผมศรัทธาที่สุด ในชีวิตผมนี่รวยเพราะหลวงพ่อเงินเลยบางคลานในชีวิตนะฮะศรัทธามา
<laughs> อืม
40-50 ปีแล้ว นะครับมาบวชเคยมาบวชที่นี่ด้วยยุคสมัยหลวงพ่อเปลือง
อ่า ฮะ อ่า
นะฮะนะครับ
ได้มาเจอ FC ด้วยมาถึงนี่จะเจอ
โอ้เจ FC
FC ครับ
<laughs> ตั้งแต่ทำอาหารทำกับข้าวเนาะตั้งแต่ยุคแรกคลิปแรกๆนะ
ใช่ครับ <laughs> ฮะ
ดูน้องๆมาตลอด
อ่า <laughs>
นะฮะ
อ่ะก็เชิญนะครับใครมาผ่านพิจิตรอย่าแค่ทางผ่านนะพี่เนาะ
ครับครับ
แวะมาไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินที่นี่นะฮะวัดก็รู้สึกว่า
นะฮะ ครับครับ ฮะ
ร่มเย็น
ครับ
สบายสบาย ข้างหน้าก็แม่น้ำพิจิตรใช่ไหมฮะ
ครับนั่นเป็นน้ำน้อยเป็นน้ำพิจิตรครับนะฮะ
แม่น้ำ
เป็นน้ำพิจิตรมีตำนานหลวงพ่อเงินมากมายครับที่
ใช่ ครับ
เชื่อมั่นว่า ถ้าใครได้รู้ตำนานของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแล้วเนี่ย
ครับ
จะมีเกิดมีจิตศรัทธานะครับ
ใช่ใช่
ชื่อก็เป็นมงคลนามแล้วครับนะฮะ
แค่ลงจากรถผมก็เกิดความรู้สึกร่มเย็นสบายอยากมาเดินเล่น
ครับ ครับครับ
กี้กราบเสร็จบอกว่าเดินมาข้างหลังหน่อยอยากมาเดินดู
ครับ
ชุมชนมาเดินดูผู้คนที่อยู่ทางนี้นะฮะ
ครับครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับที่นี่ดีนะชาวบ้านเขาดีครับดีหมดเลยที่นี่
<laughs> ลูกชายก็ยิ้มเลยเมื่อกี้
ครับ
<laughs> พี่โดหวัดดี FC ก่อน
โดโด้
หวัดดีคร
ลุงัตามอยู่ลูกลุงตามอยู่
บหวัดดีครับ <laughs>
FC โดโด้อยู่
อ่า
อ่า
เออนี่ก็ FC ตัวน้อย <laughs> พี่บอกว่าวัดที่น่าไปอีกวัดนึงวัดท่าตะโกใช่ไหมฮะ
อ่า วัดถ้ำตะโก
วัดถ้ำตะโก
ครับ
ใช่
และอีกวัดหนึ่งนะครับอีกวัดหนึ่ง
เห็นหลวงพ่อ อืม
ที่พระอาจารย์ท่านน่ารักมากแล้วพระอาจารย์ต้อมนะครับ
ครับ
พอดีผมเพิ่งไปทำบุญมารวมไปทำบุญมาและ
อืม
ช่วยเหลือคนช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาส เด็กกำพร้าพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวมีปัญหาเนี่ยหลวงพ่อเลี้ยงตั้งแต่เล็กหมดเลยตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่แบบเบาะเลย
ครับ เป็นหลายพันคนเลยใช่ไหม
ครับประมาณ เกือบ300คนครับ
300 คน
นะฮะถึงระดับมัธยมเลย
แต่
นะฮะ
หมายถึงว่าผ่านมาผ่านไปเนี่ยเป็นหลายพันคนแล้ว
ถึงวัด ครับน่าไปครับน่าไป
นะฮะใช่อยู่ตรงไหนนะฮะ
นะฮะ อยู่ วัดถ้ำตะโกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับ
เข้ามา
ท่าวุ้งลพบุรี
นะครับนะฮะฝากประชาสัมพันธ์ด้วย
เดี๋ยวมีโอกาสจะต้องไปครับครับขอบพระคุณพี่ครับ
ครับผม
<laughs> ลองเดินไปดูด้านหลัง
วิธีใช้การ
นะคะในไปดูตัวเองในช่องนะ
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่เดินทางปลอดภัยนะพี่
ครับครับ เดินดู บรรยากาศ มะม่วงเบามะม่วงเบา มะม่วงเบา
นี่หลวงพ่อเงินเหรอคะหลวงพ่อเงินค่ะ องค์ละ300ค่ะ ปี 41ค่ะ
อืม
อะไรนะคะ ปี41ค่ะ ปี41งบพิมพ์ค่ะ
อืม
ปี41อืม บาง
ก็มีพระบูชา มีพระบูชาฮะแล้วก็ตรงนู้นให้อาหารปลาเพราะว่า แม่น้ำพิจิตรก็เหมือนกับ ไหลอ้อมวัดเนาะ มันก็ไหลอ้อมวัดเดี๋ยวพาไปเดินดูตรงแม่น้ำกัน นี่ฮะ บรรยากาศตลาดชุมชน อ๋อข้างบนปิดไว้
ยังเขายังอายัดอยู่
อ๋อ เกจิดัง
ครับ
ๆสวยเลยฮะ องค์นี้หลวงพ่อ
หลวงพ่อเงินรุ่นแปรยิ้มครับ
อ๋อหลวงพ่อเงินแต่ว่าเป็นรุ่นแปะยิ้ม
ปี35ครับ
นี่ค่ะขนม
ย่างกันอย่างโบราณเลยเนี่ย
ค่ะ
นึกถึงสมัยคุณยายผมเนี่ยเขาใช้กะละมังแบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวนี้เขามีเตาไฟฟ้าเนาะมันไม่หอมแล้วอย่างนี้หอม
เป็นเตาแก๊สค่ะเดี๋ยวนี้ใช้เป็นแบบเตาแก๊ส
ใช่ไหม อย่างนี้หอม เมื่อก่อนยายก็เนี่ยแหละเอากะละมังอย่างเงี้ย แล้วก็พอไฟติดก็เอาขี้เถ้ากลบขี้เถ้ากลบตอนเด็กๆก็บอกเอ้าติดแล้วไปกลบมันทำไม <laughs> แต่ว่าเขาเอาแค่ความร้อนขึ้นมาเนาะ นี่ฮะอย่างนี้แหละเห็นอย่างนี้แหละจะหอมน่าทาน แล้วต้องใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆใจเย็นๆ
นี่เขาบอกให้ไปถ่ายละมุดลูกใหญ่ เล็กก็คือละมุดอันนี้ละมุด
นี่
ละมุด
ในตลาดเนี่ยก็เป็นของชาวบ้านเนาะของที่เก็บเกี่ยวมา
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์จากสวน
เมื่อกี้อันนี้ไม่ใช่ละมุดธรรมดาใช่ไหม
ละมุดค่ะ
ละมุดเหรอเพราะมันใหญ่เกิน
ค่ะ ค่ะใหญ่กับไข่เป็ดอีก
<laughs> ใช่
หวานดีจังเลยพี่
เดี๋ยวพี่
หนูไม่มีเนาะเนี่ยพี่ลองทานค่ะเพิ่งสอย
นี่เก็บจากต้นมาเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
ไม่สอยไม่ทันกระแต
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ลองทานมันจะหวาน
กระรอก
เห็นนึกว่าอะไรลูกท้อลูกอะไรนึกว่าของจีนของอะไร
ไม่อะค่ะ
นี่ต้นพันธุ์ของทางนี้เลยเนาะเก็บจากในสวนตรงนี้เลย
หวานเจี๊ยบเลยพี่
มากิน
ช้อนส้อมไปไหนอะพ่อ
อ๋อจะให้ผมชิมใช่ไหมฮะเอามา
ใช่ครับ
ใช่
มือเลยละพี่มา
นี่
มือใครมือมันจะไป
เขากลัวรังเกียจ
นี่
นี่
ไงแฟนเขากลัวรังเกียจ
มือเลย
นี่แหละ
ร้านไหนร้านนั้นขาย
<laughs> นี่
รวยเลย
ค่ะละมุดน้องเอ
จะชิม
ค่ะ
อะไรนะละมุด
ละมุดค่ะ
อืม
หวาน
หวาน
ลูกนี้สุกกำลังดีเลยนุ่มเลย
เนี่ยหวานกำลังอร่อยโอ้โอ้โอ้อย่าลูกอย่าลูกอย่าลูกเอามาขอยายขอยาย
เนี่ยพี่ทานอยู่ได้
คือเพิ่งสอยมา
ขอยายนะคะทานไม่ได้ทาน
เห็นบางคนเขาต้องเอาไปย้อมไปเยิ้มนี่ไม่เลยนะอย่าง
ไม่
ไม่ดีค่ะนี่ของ
นี้เลยเนาะ
มันไม่มันธรรมชาติดี
ชาวบ้าน
เห็นบางคนมาเห็นเอาไปย้อมให้ดูสวย
กว่าพี่
นี่ธรรมชาติ
ไม่อย่างนี้ธรรมชาติดีกว่า
นี่
นี่พี่เขาปอกมา
พี่ไม่เป็นอันตราย
พี่ทานเลยครับพี่นี่
ต่อผู้บริโภค
แล้วหวานไม่มากนะผมว่าหวานไม่มากนะ
หวานกำลังอร่อยนะพี่
ใช่ไม่ใช่หวานเจี๊ยบ
พี่ลอง
ไม่หวานเหมือนกินน้ำตาล
อย่าลูกอย่าลูกเดี๋ยวจะสอตีเอาเดี๋ยวยายเอาให้ ยายเอาให้
ดูได้นะคะ
มันจะแทะอยู่เรื่อยว่าเด็ก
เหนียว
พี่ทานได้ครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยส้ม
มันยังนี่
ที่วันอาทิตย์ที่31ถามเลขาแล้ว
เลิกตั้งใจแล้วค่ะ
ไม่ได้ เอา
ตั้งใจแล้วอย่าให้เขาเสียความ
ครึ่งหนึ่งนะให้ผมได้ออกสักครึ่งหนึ่งนะ
ไม่ต้องค่ะพี่
ไม่ต้องค่ะเขาบอกไม่ต้อง
เอาเป็นน้ำใจจากคนบางคลานกันแล้วกัน
อ๋อแหม ใช่ ม
น่ารักมากคนีบางคลาน
คนบางคลานคนพิจิตรนี่ตั้งแต่เข้าเมืองพิจิตรมานี่มีเจอแต่คนน่ารัก
แล้ว
เดี๋ยวพี่รอก่อนนะเดี๋ยวแฟนหนูเอาเหรียญรุ่นเปิดวัด
อุ้ย
น่ารักจริงๆเลย
เจอ FC เห็นไหม
น่ารักมาก
นี่ครับ คุณ
ไม่ต้องนะคะเดี๋ยวเขาตั้งใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตั้งใจ ให้
ได้น้ำจิตน้ำใจจากคนพิจิตรละ
นี่ราคาจ้ะ จ้า
ได้ละมุดไปกินโลหนึ่งเดี๋ยวเอาไปแจก ให้คนรู้จัก
เนื้อเยอะค่ะ
ละมุดพิจิตร
อันนี้ก็ปลูกที่บ้านเรานี่
ตัวรอ
คือรถต้องแต่งตัวรอ
รอนี่
บอกรอขึ้น
คือต้องแต่งตัวรอ
ดูเขาประจำเนี่ย
รถแล้วต้องแต่ง
ขอบคุณครับ
ตัวจริงเนี่ย
เห็นตัวจริงไหม
พี่โดโด้แต่ง
แล้ว
แต่งตัวรอ
ร้องเพลงสาวงามพิจิตรให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงหวานนะ
ร้องให้ลั่นตลาดเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
ร้อนไง
นี่ไง
ร้องเป็นไหม สาวงามพิจิตรหน้าพิษชวนมอง
ไปถึง
ช่องเขามี
ช่อง YouTube โดโด้พาเที่ยวฮะ
เร็วๆนะครับ
เนี่ยมีลองให้เขาชิมดูดิ
ครับอ๋อทานไม่เป็นทานผลไม้ไม่เป็น
ร้องเพลง
อ่ะร้องเลยอ่ะ
ร้องเลย
ร้องเป็นค่าผลไม้หน่อย
ผลไม้
1 2 3จำเนื้อได้ไหมอ่ะกดปุ่ม1 2 3
ร้องเพลงเหรอ
อ่ะสาว
สาวงามเมืองพิจิตรไง3 4
3 4
สาวเมืองพิจิตร
3 4 3 4
เราจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วเดี๋ยว
1 2 3
เมื่อกี้ทำท่าจะร้องในรถแล้วก็
1 2 3เราจะกลับบ้านแล้วเร็วๆร้องให้ลุงฟังเร็วๆร้องให้ลุงฟังเร็วๆ1 2 3
1 2 3
เร็วๆร้องเร็ว
นี่พ่อค้าแม่ค้ารอฟังอยู่
สาวเมืองพิจิตร
โดโด้ร้องเพลง
ครับสาวงามพิจิตรนาคิดชวนละออง
สาวงามพิจิตรหน้าพิษชวนระอองไอ้หนุ่มหวานทองหลมมองตา สาวเมืองพิจิตร เพียงตาตบตายิ่งพาหัวใจไม่คิดอย่าบอกรักเธออย่าจะยอดนิดอย่าฝากชีวิต อย่าฝากชีวิตอย่าคิดไม้ปอ ผิวเรื่องเรื่องอ่องดังทองมาเชื่อ นะ เพลงเนื้องานวัดแข่งเรืองานวัดแข่งเรือข้ามรวมนั้นดวงมาตอง มาตอง มาตอง นอเป็นโยเยือนอยู่เหนือแต่ริมริมคลองแอบละชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามจิตติดร้อน งานวัดท่ารวงบวงสรวงพ่อเพชร แล้วหน้าเสร็จ รูปไปจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุนบทบาทเพื่องลุ่มหลวงพ่อ ขายข้าวในนาเก็บงาเงินทองจะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกไข่กันเล่าจากแม่จันแต่ตอง หรือเป็นเชื้อชาติทายากกระเพราทองอย่าเป็นตะเคไหวเว่ปามน้องพากามทองเขาดอดอ เอเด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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับไหว้แบงนู้นขอบคุณครับ
ครับ
แล้วพี่เผื่อไปเผื่อ
โอ้ น้ำจิตน้ำใจน้ำจิตน้ำใจคนพิจิตรนะ
เปิดนะครับ
อ๋อ
แต่เป็นรุ่นแต่เป็นเนื้อปากกานะ
ให้ผมได้บูชาได้ไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมให้
อ๋อ
เผื่อพี่เอาไปฝากเขาได้ ผมลุกเหมือนกัน
โอ้อนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับ
เฮงๆรวยๆเดี๋ยวถ้าถูกลอตเตอรี่ซื้อแล้ว เราจะกลับมาทำบุญอีกค่ะ
กลับมาทำบุญ
จะกลับมาทำบุญ โด bye bye
มาด้วยบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่
bye bye มาใหม่ ไปครับ bye bye รู้สึกอบอุ่นนะไม่ผิดหวังที่มาวัดบางคลานได้เจอ FC น้องโดโด้
น้องโดโด้น้องโดครับมายืนตรงนี้ครับ
เด่นคิดเต้
พอ รู้ว่ามาก็มาลุมน้องโดโด้ขอเพลงโดโด้ร้องเพลงไปหนึ่งเพลง
สาวงามเมืองพิจิตรโอเค
แล้วก็เลยได้พระเนาะ
หลวงพ่อเพชรมาหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
โดโด้บอกธงพระเทพธงพระเทพอยู่
ธงพระเทพ
อยู่ตรงนู้น
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำพิจิตรกันเนาะ ไปดูแม่น้ำพิจิตร
พิจิตรน่าคิดชวนละอ
ลองแลกผลลองแลกอะไรนะละมุด ละมุดให้ฟรีมานะคุณ FC ให้ละมุดฟรีมาโลนึง